วันนี้ไปไหนกันดีครับวันนี้
สระแก้วครับ
สระแก้วครับ
ใส่แว่นก่อน
<laughs> โอ้เสียงเขาเรียกโหดมากนะครับ อิตาลีว่าไงอิตาลี
จะรีเงียบ
อันนี้เจ้าของไปขี้นะครับ ยังไม่มา นัดเที่ยงนะครับ จัดอินทามมาก นัดเที่ยงเลทไปครึ่งชั่วโมงแวะไปขี้อีก ตอนนี้ออกมาแล้วครับ
ไหนอะพี่
วันนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ วันนี้ไปไหนครับพี่
ไปสระบุรีครับ
นี่มุกปะเนี่ย
ครับอิตาลีไหน
อันนี้สีแดงค่ายญี่ปุ่นนะครับ แต่สีแดง อิตาลีไม่มานะครับ
ไปแล้ว ไม่มา
โอเคครับเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนครับ